ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ArcheAge กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำระบบ dungeon และเทคนิควิธีการสังหารมอน สาม dungeon ในการทำภารกิจรายวัน ก็จะมี dungeon Hardy Farm Howling Abyss และ Getter Sharp w i m i หรือย่อนะครับ GSM นั่นเอง ก่อนอื่นในการที่เราจะไป dungeon ต่างๆเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือเข้ามาที่สมุด Teleport Book และเลือกในหัวข้อ dungeon ปกติจะอยู่หน้าแรกให้เราเลือกมาที่เมนูที่ สี่ อันนี้ก็จะเป็น dungeon ต่างๆ ภายในเกมเราต้องเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะถึงจะปลดล็อก ในแต่ละ dungeon ก็จะมีระดับเลเวลแนะนำและจำนวนสมาชิกปาร์ตี้ที่แนะนำบอกอยู่นะครับบาง dungeon เนี่ยก็แนะนำห้าคน บาง dungeon ก็แนะนำสามคน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะตั้ง ห้า คน สาม คน แค่เราคนเดียวเราก็สามารถเข้าได้ แต่การเข้าไปบอกเลยว่ามันสู้ยากมากๆ และก็ต้องมีหลากหลายตำแหน่งให้ครบเครื่องครบครัน ก็จะมีพวกตำแหน่ง sup ตำแหน่ง tank ตำแหน่ง damage อีกอย่าง dungeon พวกนี้นะฮะก็จะมีจำกัดจำนวนรอบในการลง วันหนึ่งเราจะลงได้ สาม ครั้งต่อ หนึ่งดัน แล้วก็สำหรับ dungeon พวกนี้นะฮะเขาก็จะมีพวก quest ภารกิจรายวันด้วยนะ จะมีอยู่ตามหน้าดันอยู่แล้ว บางทีอาจจะอยู่ตรงบอร์ดบางทีอาจจะอยู่ตรงพวก เอ็น PC และก็จะมีภารกิจใน dungeon quest จะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราเดินเข้าไปใน dungeon แล้วด้วยนะครับ พวกนั้นก็จะเป็น quest ที่เราสามารถทำได้ทุกวัน แต่ที่สำคัญนะครับเขาก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจที่เป็นภารกิจสุ่ม dungeon อยู่ที่ว่าเขาจะออก dungeon ไหนมาให้เรา บางทีอาจจะได้ สามสิบ โก สามสิบห้า โก ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ระดับของ dungeon นะครับสำหรับของรางวัลที่เราได้รับนะและแน่นอนนะครับการที่เราทำภารกิจพวกนี้เขาก็จะมีของรางวัลภารกิจให้เราด้วย ซึ่งของรางวัลที่สำคัญนะครับก็จะเป็นพวกนี้เลย Abyssal Shard เป็นวัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์ของ dungeon และบางภารกิจเราจะได้ Abyssal Crystal เป็นวัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์เช่นกันนะครับในการที่เราจะสร้างได้เนี่ยเราต้องมาที่เครื่องนี้ก่อนนะมีอะไรบ้างที่เราสามารถสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธมือเดียว เวลาเราสร้างเสร็จเนี่ยเราก็มาเปิดสุ่มดูว่าเราจะได้อะไรคาตานะคาทา spear เอาธนู เอาโล่ การสร้าง หนึ่ง ชิ้นเนี่ยจะใช้ Abyssal Shard สิบห้า เม็ดด้วยกัน และใช้ Labor ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นอาวุธ สอง มือ ก็จะใช้ Abyssal Shard เนี่ย ยี่สิบ เม็ดด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นพวกชุดนะครับ อันนี้ก็จะใช้ สิบห้า เนาะ ซึ่งการที่เราจะสวมใส่ได้ต้องมีเลเวลระดับ ห้าสิบ ขึ้นไปก่อน ไปจนถึงเลเวล ห้าสิบ ระดับพิเศษ ถ้าเป็นพวกชุดหนังก็เหมือนกันใช้ สิบห้า shard และถ้าเป็นเกราะหนักก็ใช้ สิบห้า shard เหมือนกัน คือข้อดีของอุปกรณ์ dungeon เนี่ยก็จะมีโบนัสเอฟเฟกต์ชุดเซตด้วย แต่ละชุดเซตก็จะมีโบนัสเอฟเฟกต์แตกต่างกันไป อย่างเช่นชุดนี้นะครับ เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้น ก็จะบวก INT ให้ ยี่สิบ ถ้าเราใส่ครบ สี่ ชิ้น ก็จะกัน damage PVE ให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใส่ถึง ห้า ชิ้น ก็จะลดระยะเวลา cast time ลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิหลังจากโจมตีด้วย skill Magic Critical และถ้าเรายิ่งใส่ไปถึง เจ็ด ชิ้น ก็จะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้สายฟ้าทำการโจมตีใส่เป้าหมาย และจะบวก Attack เพิ่มขึ้น หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเวทมนต์สำเร็จ แต่ถ้าเป็นชุดเซตนี้ก็จะบวก Critical Damage หรือถ้าเป็นพวกเกราะหนักนะครับก็จะบวกพลังป้องกันกายภาพ เห็นไหมแต่ละอันจะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็จะมีความเท่มากกว่าปกติด้วยนะ ยิ่งเป็นชุดเซตหลังๆนะครับก็จะบวกโบนัสเอฟเฟกต์ให้เยอะมากขึ้น และความเท่ก็จะเพิ่มขึ้น ยิ่งถ้าเราอัปเกรดไปถึงขั้นสุดท้ายได้นะครับ เอาแค่ดีไว้ก็พอแล้วดีไว้นี่ก็โหดจัดๆแล้ว ในการที่เราจะอัปเกรดอุปกรณ์ของ dungeon เนี่ย เราต้องมี Abyssal Enhance ด้วยนะ เขาก็จะมีตั้งแต่ rank หนึ่ง ถ้า rank หนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็น Abyssal Shard ยี่สิบห้า อัน แต่ถ้าเป็น rank สองนะครับ เราก็ต้องใช้ Abyssal Crystal คือถ้าเป็นไอเทมแบบปกติไม่ใช่ไอเทมใน dungeon นะครับ เราก็ต้องใช้พวก Helium Infusion เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดเพิ่มระดับ แต่ถ้าเป็นไอเทมของ dungeon เนี่ย เราต้องใช้ Abyssal แทน ซึ่งมันก็จะมีระดับแตกต่างกันไปเนาะ ฉะนั้นในการที่เราลงดันทุกวันเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการที่เราจะพัฒนาตัวละคร แล้วก็บางดันดันหลังๆ ถ้าเราผ่านครั้งแรก เขาก็จะปลดล็อกพวก quest ทำแหวน หรือบางดันก็จะ drop เครื่องประดับมาเป็นชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูนะครับสร้อยคอ หรือแหวน นี่แหละก็คือระบบ dungeon ต่อไปนะครับเราไปพูดถึงเทคนิควิธีการลงดันกันเลยดีกว่า และสำหรับเทคนิคพวกนี้ก็ยกเครดิตให้คุณพิสิทธิ์เลย เขาก็ได้มาแชร์เทคนิควิธีการเคลียร์ quest ประจำวัน ผมก็เลยมาแนะนำบอกต่อนั่นเอง ก็สำหรับ dungeon แรกนะครับ เราจะเริ่มที่ฮาดินฟาร์มจะอยู่ที่ map นี้นะ วายมิสเตอร์หรือจะ warp ด้วย teleport book ก็ได้ จะอยู่ที่หัวข้อที่ สอง ตรงนี้นะครับ มี dungeon ระดับธรรมดา แล้วก็ระดับพิเศษ แล้วก็ถ้ามี dungeon ค้างอยู่เนี่ย เราสามารถกด reset dungeon ได้จากตรงนี้เลยครับตัวจี้ แต่ผมขอกดเข้าไปเลยแล้วกันปึ๊บอ่ากด confirm นะฮะ แล้วก็รอกำลังสร้าง dungeon อยู่ แต่ไม่นาน สำหรับเทคนิคนี้อย่างที่เกริ่นว่าเป็นเทคนิคเคลียร์ quest ประจำวัน เราจะตีแค่มอนเราไม่ได้ตีบอส เพราะว่าถ้าตีบอสจริงๆอ่ะสู้ไม่ไหวนะครับตอนนี้ ก่อนอื่นเลยก็คือให้เราเปิดตัวเนี่ย เราก็วิ่งไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตีมอนตรงนี้นะฮะมอนตรงนี้มันจะโหดนิดหน่อย ไม่โหดนิดหน่อยโหดเยอะเลย แล้วให้เราเนี่ยวิ่งไปนะครับ วิ่งไป วิ่งตามทางนี้เลยนะ ไม่ต้องสนใจ มอนเกิดก็ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็บิงไป เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ก็มาหลบหลังต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เจ้าตัวนี้ผ่านไป เมื่อผ่านไปแล้วนะครับ เราเลาะต้นไม้หนึ่งรอบ แล้วเราจะมาตี monster ตรงนี้ เปิด buff ให้เรียบร้อยนะ เน้น skill หมู่เข้าว่า ผมลืมเอา skill นี้ลงมา โอเค นะนะเห็นไหมตีไปได้หลายตัวเลย มีภารกิจฆ่ามอนสี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก อืม จึง จึง มา โอเคนะฮะ เอาคิวไปยี่สิบแล้ว เนี่ย แค่นี้ แต่ถ้ามี quest kill แค่สิบห้าตัวใช่ไหม เราก็ตีตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เราเดินขึ้นตรงนี้เลย หลอกขึ้นบนนะฮะ โดดขึ้นเขา เราจะไม่ตี monster ข้างล่างนะ แล้วเราก็จะออก dungeon อืม ออก dungeon ไป อันนี้สำหรับคนไม่มีปาร์ตี้และอยากรีบเคลียร์ quest ประจำวัน กดออกเลยครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ quest ของผมยังไม่เสร็จเพราะว่ามันให้ตีมอนสี่สิบตัวใช่ไหมผมก็จะกด reset dungeon นะฮะ อ่า dungeon ถูกยกเลิก แล้วก็กดเข้า dungeon ใหม่นะครับ กด confirm เข้าไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมได้เลย วิ่งไปนะครับไม่ต้องสนใจ อย่าวิ่งช้านะ <laughs> โดนตีตายไม่รู้นะครับ วิ่งไปไม่ต้องสนใจ มันอาจจะหมดแล้ว แย่แล้วสิ แย่แล้วสิ บิงไปเลยครับ แล้วก็หลบหลังต้นไม้ก่อนนะ รอเจ้าตัวนี้ไป กิน โอเค โดดล้อไปเลยครับ ฝืบ แค่นี้ก็ไปหามอนต่อ มา เฮ้ยโย โอเค มา แล้วก็หาตรงนี้อีกกระจุกหนึ่ง มา จึ๊บ มาเลย มาเลย จึ๊บ แต่ผมขาดมอนหนึ่งตัว ผมหามอนเตอร์ยิงข้างล่างแล้วกัน อ่าสำเร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ออกไปได้เลยนะ ต่อมาสำหรับ dungeon ที่สอง Howling Abyss ก็จะเป็น dungeon level สี่สิบ กดเข้าไปนะฮะ ตีมอนเหมือนเดิมนะ แต่การตีมอนใน dungeon นี้ต้องบอกเลยว่ามันจะยากมากกว่า dungeon ที่แล้วมากโข โอเค หลบไป แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสนใจสามตัวนี้นะครับ เราวิ่งเลาะไปได้เลย เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ให้เราสังเกตมอนที่มันอยู่ เดินอยู่ข้างๆนะ ตัวสามตัวนี้ไม่ต้องไปตีนะครับ หา skill อะไรมาก็ได้ อาจจะเป็นพวกยิงธนูนะฮะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา โอเค มาแล้วเราก็ฆ่านะครับ จึ๊บ ตีเข้ามา สับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อย่างที่เกิดไม่ต้องตีเนาะ เดินขึ้นนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ไต่ขึ้นบนเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเอากุญแจ อ่า ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้ามีเลือดฮิวได้ฮิวนะฮะ เพราะว่าเขาจะโยนระเบิดมาเรื่อยๆ โอเค แล้วก็ตีถังไปครับ บึ๊บ บึ๊บ ฆ่าไป บุ้ม ตึง ตึง เฉาะหัวครับ เคลียร์ถังอีกฮะเคลียร์ถัง เคลียร์ถัง แล้วก็เดินเลาะเดินเลาะ จะรีบก็ได้นะไม่รีบก็ได้แล้วแต่ ตีถังอีกฮะ ตีถัง แล้วก็ตีมัน บึ้มบึ้มบึ้ม หวดเข้าไปสับ เคาะ ตีถัง ตีถัง <laughs> อันไหนขวางเราก็ตี เมื่อมาถึงห้องนี้นะครับให้เราดูก่อนว่า กองเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาถ้าทางขวาเราก็ค่อยเดินเลาะแต่ถ้าทางซ้ายเราก็ค่อยๆเดินเลาะเหมือนเดิม พยายามอย่าตีแล้วก็อย่าทำให้งูตื่น งั้นเดี๋ยวเราจะตายได้นะฮะ ค่อยๆเดินเข้าไป ค่อยๆเดินเข้าไป เปิดกล่องนะครับเก็บของมา เรียบร้อยได้กุญแจแล้วเดินออก ไม่ต้องสนใจตรงนี้เพราะว่า monster มันจะเก่งมากกว่าปกติ แล้วก็เดินฮะกลับไปช่องเดิมนะครับ ฟืบ ล้อเลย เข้าไปตรงจุดนี้นะครับเพื่อเปิดประตู เห็นไข่พวกนี้ไหมฮะเดี๋ยวเราจะทำลายเนาะแต่เราต้องถือคบเพลิงก่อน แล้วก็โยนเข้าไปฮะ ให้มอนมันออกมา อ่ะมอนออกมาแล้ว ค่อยๆตีนะ จึง อ่ะปั่น ร้อยนะครับเก็บไฟโยนเหมือนเดิม จะตีทีละสองก็ได้นะครับหรือจะตีเยอะกว่านี้ก็ได้ถ้า เราถึกพอหรือมีเลเวลเยอะพอ จึง สับ โอเค เก็บไฟนะครับโยนเฮ้ย จะกดวาร์ปกลับเฉย <laughs> ทีละสองแล้วกัน ไม่สองเลยนี่ โอเค เหมือนจะไม่สองฮะ เนี่ยเห็นไหมมอนมันโหด ถ้าเราไม่ตีสองมันจะตายได้นะเราเนี่ยตาย โอเคไปฮิวก่อน ถ้ารีบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้วิ่งมานะครับค่อยๆเก็บทีละตัว บึ้ม อ่ะพวกนักเวทครับปล่อยไป แล้วเราก็โยนไฟเหมือนเดิมนะครับ เดินออกมา ไม่มาทีละสองด้วยนะมาทีตัวอืมแทงเข้าไป หมอนทางด้านขวาเราจะเก็บก็ได้นะ ทุบไป ตีไปก่อนนะครับ แม่งโหด เผาไป โอเคเคลียร์ทางเรียบร้อย เห็นบอสไหมถ้าเรามีของโหดแล้วอ่ะแนะนำให้ตีบอสตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ของที่เราสามารถเอาไปย่อยแล้วขายได้มีราคาดีมากๆ แต่ถ้าเราจะแค่ทำ quest ตีมอนเนี่ยก็ตีแค่หน้าประตูอย่างที่ทำให้ดูเนาะดันต่อมา จี เอส เอ็ม จะอยู่ที่ map Deep Stone Plain และสำหรับดันนี้ค่อนข้างใช้ระยะเวลาเยอะหน่อยนะครับในการลง กดลงไปเลยแล้วกัน รอ dungeon นะครับ เมื่อเราเข้า dungeon มาแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งให้สุดทาง โดดลงไป ฮัชช่อ แม่ตกใจคิดว่าตายสิ ไม่ตายนะครับ อ่าแล้วก็โดดลงไปข้างล่างต่อนะ ชึ้ง ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะฮะ มา เจ้าหนอนออกมา มีหนอนแล้ว แบบนี้ปั่นครับผม เรียบร้อยฮะ อ่ะเคลียร์มอนไปหนึ่งฝูง กดตอกตาน้ำ เปาะ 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 น้ำขึ้นให้รีบตัก ปกติเราต้องไปต่อ แต่อย่างที่เกิดว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคการตีมอน เราไม่จำเป็นต้องไปต่อนะครับ เราออกไปได้เลย อืม เข้าไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คุย warp ตรงนี้ได้เลยนะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเทคนิควิธีการตี monster สาม dungeon ด้วยกัน กับพามารู้จักระบบ dungeon ว่าลง dungeon ไปทำไม ลง dungeon มีประโยชน์ยังไง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ ยังไงก็ part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับเกม ArcheAge ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่าง description เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับ